ขัดกีแล้วก็ชุบ ทินเนอร์ใส่แปรงห้างนี่ก็ล้างไปนะเพื่อน หวังว่าคงไม่ช็อตนะ นี่คราบอะไร เยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับมันเป็นคราบนะอย่าเพิ่งไปทำมันเอาอย่างนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นไปได้ไหม นี่ ตั้งดีแล้วนะ ลองเปิดไฟเข้าเครื่องดูนะครับสายไฟยังไม่ได้ ยกเลิกเปิดไฟ ไหนล่ะ LED เขียวอยู่ไหนอ่ะแดงอยู่ไหนโอ้ยเขียวแล้ว อุ้ยรีเลย์หลุดด้วย นะครับ อุ้ยได้การเดี๋ยวลองครับลอง ใหม่ครับเอาใหม่ ถอดออกเอาต่อเข้านะครับ LED อยู่ไหนอ่ะอยู่มุมนี้นะครับอ้าวดู LED นะครับ อยู่มุมนี้ ปึ๊บแดง เป็นเขียว รีเลย์ลั่นนะครับ ตัดไฟ ต่อไฟเข้า ได้แล้ว นะครับ ทำงานแล้วโอ้ได้การ ปิดก่อน power supply ได้การนั่นเพื่อน ใช้ประสบการณ์ในการซ่อมได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีการวัดไฟ ถอดออกมาเปลี่ยน ICTL494 อาการแดงค้าง หายอยู่นะครับเพื่อนหายอยู่นะ ต่อไฟครับต่อไฟมันจะมีไฟสีฟ้าๆขึ้นตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วต่อจากนั้นนะครับไฟเข้าแล้วก็จะมีการดูดของรีเลย์ นะครับดูดแล้วนะ ต่อ โอ้นะครับนะ TL494 ในบอร์ดตั้งแบบนี้ ใช้ประสบการณ์ในการซ่อมใช้งานได้นะครับเพื่อนๆ ทำงานอยู่ แล้วมันจะดังไหมล่ะทีนี้ เดี๋ยวต้องทำการล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ มันเป็นคราบนะ เดี๋ยวล้างก่อนนะล้างก่อน นี่เลยเพื่อน ตรงนี้มันจะเป็นลายทองแดงนะ นี่ทองแดงแล้วเคลือบไว้นะเพื่อน ทีนี้เขาเอาตะกั่วมาเคลือบเห็นไหม เพิ่มกระแสเพื่อนเพิ่มกระแส เพราะว่าทองแดงนี่มันยังหนาไม่พอนะกระแสวิ่งไม่ดีนะเพิ่มกระแสครับเพื่อน เครื่องนี้มันจะได้นำกระแสกินกระแสเยอะๆมันจะได้มีไฟออกเต็มๆ power มันจะได้ดังดี ฉะนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆถ้าแกะของตนเองออกมาแล้วทำการซ่อมแซมก็ เพิ่มเข้าไปครับ เพิ่มเข้าไปเอาตะกั่วใส่เข้าไปเยอะๆนะครับเพื่อนนะ
มันเปลือง
มันเปลืองไม่เป็นไรครับ เพื่อคุณภาพที่ดี ใส่เข้าไปหนาๆไปเลย คักไหล อันนี้ก็ ล้างออกทำความสะอาดเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ยังไม่รู้นะว่ามันดังหรือไม่ดังนี่นะเอาลองเครื่องนะครับทีนี้เอาไปวางแปะไว้ตรงนั้นนะแล้วก็จะต้องลองเครื่องนะครับทีนี้ ดำเนินการเอามาวางแปะไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะต่อสายลำโพงเข้าต่อว่ามันดังไหมนะแผ่นรองต้องอยู่ครบด้วยนะแต่ยังไม่ต้องหมุนน็อตพวกนี้ก็ได้ ทดลองก่อนทดลองก่อน นะครับถ้ามันดังได้แล้วเยี่ยมเลยถ้ามันดังไม่ได้แล้วยุ่งเลย จัดดีๆหน่อย โอ้โห ลวดตัวนี้มีค่าความต้านทานด้วยนะ นี่เขาทำให้ลวดตัวนี้มีค่าความต้านทานนะเอาไว้ตรวจสอบโปรเทคนะถ้ามัน overload นี่มันจะมีค่าความต้านทานมีกระแสตกคร่อมลวด2เส้นนี้นะ <laughs> สังเกตได้เส้นนี้เส้นใหญ่เส้นนี้เส้นเล็กนะเนี่ย โอ้ยนี่ครับ สุดยอดมากเลยเนี่ย มีความหมายนะนั่นเอาจัดไปครับเดี๋ยวสายลำโพงมาใส่ก่อน ลองก่อนยังไม่รู้เลยว่ามันดังไม่ดังเนี่ย ลองเครื่องนะครับต่อสายลำโพงเข้านะครับเปิดไฟเข้าเครื่อง สีเขียวนะครับ รีเลย์ลั่นนะครับ
บุญเซินแม่นสีของกระเป๋าสูงเกี่ยวดงวอนปลาไหลตกลงใจดอกบ่ได้ไปหน้าปัญหานี้
ห่วยบ่ดังเลยไอ้ มันไม่ดังนะครับเพื่อนๆมันเขียวอยู่นั่น
ที่นี้นั่นไปนะ
มันไม่ดัง
เปเปอย่าง
เสียงเพลงที่เพื่อนได้ยินอยู่คือลำโพงจากมอนิเตอร์นะครับว่าเปิดเสียงแล้วนี่นะ
มาสิห่าง
เนี่ยไม่ดังนะเนี่ย ไม่ดังนะครับ
บุญเซินจำเป็น
ไม่ดังเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ย
วางปล่อยนั่นป้านี่ มีดอก
ปิดก่อนปิดก่อนปิดเพลงมอนิเตอร์ก่อน
แต่เงาดอก
ไม่ดังนะครับ ตามปกติแล้วเวลาเรามาสัมผัสตรงนี้มันจะจุ๊ๆจี๊ดๆเลยนะครับไม่ดังนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ อ่ะ ไฟเขียวแล้วนะครับแต่ก็ไม่ดังนะครับ ตามปกติแล้วเราเอามือมาสัมผัสตรงนี้มันก็ตุ๊ดๆจี๊ดๆจะชาร์จได้นะครับ คือเดี๋ยวนี้ไม่ดังแล้วนะครับ เป็นอาการไฟเข้าไม่ดังแล้วนะครับ ดูไฟเลี้ยง IC นั้นเพื่อนนะ จับกาวแถวๆนี้ก็พอวัดไฟได้อยู่ครับ แถวๆนี้เนาะแถวๆแจ็คนี่ครับ เอาวัดดูหน่อยนะครับไฟมา IC ได้อย่างครับบวก15ลบ15ประมาณนี้นะครับอันนี้ไฟบวกนะครับเลี้ยง IC นะ ไฟบวกเลี้ยง IC มีแล้วนะครับดูไฟลบเลี้ยง IC มียังครับ ก็มีแล้วเช่นเดียวกันนะครับไฟลบก็มีแล้วไฟบวกก็มีแล้วเลี้ยง IC แล้วนะครับภาคจ่ายไฟทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็คงจะต้องได้ไปตามหาต่อไปอีกแล้วครับ ว่าปัญหาจะอยู่ที่ไหนอย่างไรนะฮะไม่ดังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ไม่แดงแล้วนะครับเป็นไฟเขียวแล้วล่ะแล้วก็รีเลย์ลั่นด้วยนะครับแต่เครื่องไม่ดังครับ จะเข้ามาบอร์ดนี้ก็ยุ่งอีกแล้วครับโอ้คือหลายแนวเทนอบะ ทีนี้นั่นเพื่อน มันเข้ามาบอร์ดนี้แล้วนะครับที่มีปัญหานั้นเพื่อนนะ ทีนี้ไอการซ่อมบอร์ดตั้งๆอยู่แบบนี้มันต้องถอดออกมาเนี่ย แล้วทำยังไงมันจะ ไม่ต้องถอดล่ะขามันเยอะเหลือเกินเบื้องต้นมันไม่มีไฟตรงนี้เพื่อน ดูไฟลบก่อนนะครับนี่ไฟลบที่ขา IC นี่เนาะมันมีแล้วนะครับไฟลบมันมีแล้วนะครับเห็นไหม ทีนี้ไฟบวกมันอยู่ขา8ของ IC เนี่ยมันหายไปแต่มันไม่มีอ่ะครับ ตอนนี้มัน TL 072มันไม่มีไฟปกติมันจะต้องมีไฟบวกขึ้นมาด้วยดิ มันถึงจะมีไฟเลี้ยง IC นะครับแต่มันมีไฟลบนะมันไม่มีไฟบวก บวกตรงนี้เนี่ยบวกตรงนี้บวกตรงนี้มีแล้วนั่นน่ะตั้ง40นั่น พอมาถึงตรงนี้นะครับไฟเลี้ยง IC ไม่มี มันก็ ในการซ่อมดิจริงๆมันก็ซ่อมได้ล่ะนะแต่ว่าบอร์ดมันตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะขึ้นง้อนะนี่ ทำใจก่อนนะครับ ผมทำใจก่อน จริงๆซ่อมได้นะแต่ว่ามัน ทำยังไงมันจะง่ายนะหาวิธีก่อนนะฮะ <laughs> เอาออกมาใหม่อีกแล้วเพื่อน ประสบการณ์มันมีถึงนี่ครับ แต่ประสบการณ์มันไม่มีมานี่ครับ พอมันไม่มีมาตรงนี้แล้วมันก็ต้องใช้มิเตอร์วัดไฟครับ วัดไปแล้วทีนี้ก็วัดไปวัดมาวัดมาวัดไปไฟไม่มา IC 7805นี่ครับ แต่7905นะมันมี นี่มันมี78กับ79อยู่นี่นะนี่ตัวเล็กๆไฟมันจะมาเลี้ยง IC พวกนั้นแหละมันไม่มีทีนี้นะมันไม่มี ก็ตามดูนะ เพื่อนลองดูนะเผื่อมันเป็นบอร์ดลักษณะเดียวกันนี่นะเพื่อนนะนี่ นะครับ ผมก็ตามมาเบื้องต้นนะ เนี่ยไฟบวกมันจะมานี่แน่เนี่ย ตรงนี้นะแล้วก็มาถึงนี่ ข้าม L ตัวนี้มามันไม่มีไฟเลย L มันขาดหรือเปล่านะครับ มิเตอร์ตัวเลขสายมันขาดนะเพื่อนยังไม่ได้สั่งซื้อมาเลยนะ สายมันขาดวัดไม่ได้ อ่ะตรงนี้นะเพื่อนนี่มันมีไฟมาเนี่ยไฟที่จะไปที่7805เห็นไหมมันมีไฟนะข้าม L มาไม่มี L มันขาดมันเป็น L นะตัวสีเขียวด้านบนนะครับตัวนี้เป็นไฟลบนี่เห็นเป็นไฟลบนะมิเตอร์มันจะตีกลับมาไฟลบ สลับมาตรงนี้ปุ๊บมันมีเห็นไหม เนี่ยมันมีนี่บวก พอข้ามมานี้ไม่มีไฟ นี่เลย L มันขาดนะ ปิดไฟก่อนแล้วไปดูหน้าตาของ L นะครับดูหน้าตาของ L นะเพื่อนนะ หน้าตาของ L คือตัวเขียวๆเนี่ยฮะ นะครับตัวเขียวๆเนี่ย L1 L2 เขานะครับ เห็นไหม มันขาดอยู่ นะครับ อ่ะทีนี้ L นี่มันจะมีค่าความต้านทานนะครับมันจะเป็นขดลวดภายในนะครับ จะเป็นขดลวดอยู่ข้างในนั่นน่ะ เวลาเราวัดดูมันถ้าคูณ1เนี่ยเข็มมันก็จะชี้ขึ้นเหมือนกับ เราวัดความต่อเนื่องเหมือนกับวัดพวก R พวกอะไรพวกนั้นล่ะนะครับ เดี๋ยว วัดดูนะเพื่อน นั่นน่ะ มันขาดอยู่นะครับมันขาดอยู่ ทีนี้นะครับยังไม่ใส่ L เอา R มาใส่ก่อนก็ได้ ให้เครื่องมันดังก่อนเอา R มาใส่ก่อนตรงที่ L มันขาดนี่นะเอา R มาใส่ เอา R เท่าไหร่ล่ะ1โอห์ม10โอห์มก็ว่ากันไปนะ ถ้าเกิดว่า R เรามันไหม้ก็แสดงว่ามันช็อตนะครับเอา R มาใส่ก่อนเนาะ นะครับเอา R ใส่แทน L ไปก่อนนะครับให้เครื่องมันทำงานก่อน นี่นะครับ R มาใส่นะพูดถึง